ไก่ชุบหนอนกรุ๊บกรุ๊บเมนูใหม่จาก เคเอฟซี สนไหมจำข่าวเจ้าหน้าที่ในอินเดียที่สั่งปิด เคเอฟซี หลังจากที่พวกเขาได้รับแจ้งร้องเรียนว่าพบหนอนในไก่ทอดกรุ๊บกรุ๊บของพวกเขาเมื่อเดือนตุลาคม 2012 ได้ไหมคะ ตอนนี้ผู้หญิงแซ่หลิวคนหนึ่งในประเทศจีน พบหนอนขยุกขยุยชอนไชไปทั่วปีกไก่ที่เธอซื้อมาจาก เคเอฟซี ในกว่างโจวอะจื๋ยนางหลิวบอกกับ Apple Daily ของฮ่องกงว่าเธอและลูกๆของเธอได้ซื้อ เคเอฟซี กลับบ้านเมื่อบ่ายวันเสาร์ หลังจากนั้นเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง เธอก็กลับไปกินไก่ที่ตัวเองกินไม่หมด และพบหนอนสีขาวเล็กๆ ดิ้นดุกดิกในปีกไก่นิวออร์ลีนส์ของเธอ หลิวติดต่อสื่อทันที นักข่าวคนหนึ่งรีบไปพบเธอ ก่อนจะเปิดดูปีกไก่ และพบหนอน 6-7 ตัวสร้างบ้านตากอากาศอยู่ในเนื้อ พวกเขากลับไปที่ร้านเพื่อพบผู้จัดการเพื่อที่จะร้องเรียน แต่นางหลิวกลับได้ค่าชดเชยเป็นแค่การคืนเงินและไก่คอมโบอีกชุด หลิวยอมไม่ได้ เพราะผู้จัดการร้านไม่ได้แม้แต่จะกล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ร้าน เคเอฟซี กล่าวกับนักข่าวว่า ปีกไก่ถูกย่างด้วยความร้อนสูง และการจัดการอาหารของร้านไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เหรอ งั้นหนอนมาจากไหนจ๊ะ คุณผู้จัดการ